เท่าไรโบเฮนฮักของเขาเด้อเท่าไรเท่าไรหลายใช่อ้าวคือว่าจังสันสน่ะ ใส่ก็บมเห็นพอโตฮะทุกท่นอยู่ใส่เด็กแดะว่ลแแวนีเดเต็มใบเดเบอร์ไของโตสิไปพันของเขาเด้อเขาเอาซ้ำเขางใส่เด็กแดฮัอยู่ลุมอยู่ใส่ไปพาไปเอาในมองลาย ไปยุไซสุกสันเว็นตัวดอกดอกดักแดมีตะบ่วงเด้ออุ้ยไปไปไปลรมดักแด่ดักดรอ่ะฮะ say đẹp đẻ, ô khơi hết hắc bả, bả ô hết hắc đấy, say anh đẻ, say, Đẹp đẻ đầm, Đẹp đẻ buông sai à, sai ô oh, này nee. ao oh, lưu vào hau neu -ba bay phuột bả -ba. chẳng bờ hiền sai tôi xuống bao có thăng ô oh, này khu cá súng thằng nọ ô ô ne dù nó mình dồn nọ ô hau mình may thay này chắp chắp còi xíu được lái ค่อยเด้อบิงอ mm ่านี่เดแคอยเข้นโ่เฮ้อนี่นีละนี่นีอ้อ้ยข่อ้เออเาสินี่เออเอา้คละอ้อได้ติขีมัน ย่านบกลมันมันมาอยู่ใบมันเด้อันเด้ได้คู่ตัวหนึ่งอันตัวหนึ่งอครับคักเลยนี่ยคุณแม่เสร็จแน้วนี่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  ต oh, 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 okay? oh, really ้องคอยเบิ้งเนาะจะเห็นเนอท่านโมก็เ like ห็นหนอเออยางไปหลวดหลวดก็เลยว่เห็นเนอเออเอามันมีใบก็มีใบเด้มันก็อยู่น้ำงาโอ้ยนี่เด็กก๊อกต่ำๆนี่ก็มีนี่นี่อ่ะระวัางได้บ่งได้นี่ใส่โอ้ตรงใดแนมเบิ้งจีสิบอเอาคัะค่ะก็โอ้พี่เด็กเห็นแล้วอ้มันสีดำายเนาอ เห็นมัสีดัมมันเห็นเนาะเฮ้ยโออนาพี่โอ้เออโอ้คัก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 เด็าเจะน้อยในคู่กอนไหมอ้าวบุไหม คอยเด้อตัวไดนบ่ทึงปลาเด้อคอยทีโอ้ยปลาแห้งไรนี่นี่นี่เนไง้นี่นี่นี่เขียวเขียวนี่โอ้ยนี่เดนในใบนี่ก็ม่ใชกันมาเก็บเด็กๆพี่น้องนี่นีี่ แทิงม yeah. oh, MM ันกลาอยู่นเ่อนนมันบ่มีใบไมู่ในใบตัวขาวมดบ้เออเออโอ้ลายตัวขาดโอ้ยมดเออโแมนมดเด็กเด

บ่งขามือค่อยๆๆตีปานค่อยเด้อเอปลาแห้งดอกมันสิุบุ่หลายสวนคันคอยเอาหันลายูน่ได้นี่บ่

สิยันี่บ่คอยคอยเวลาเัาปะแล้วก็คอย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 เวลาโปอยก็คอยตัวเขียวก็ยังบ่เห็นนะ ใน,นในคู่เพมีผัวเนี่ยเก็บหายในคู่มัเนมีใครเอาเขาบอกอยากใส่เงินน้ำองเขาคอยเวลาปล่อยละคอยเออเออเอเอ ถ้าจับก๊กมันเคื่องปล่อยแห้งจะได้มันคู่บดของเราคอยไปจะสิปล่อยแล้วก็จ,จับก๊กมันอีกด้วยเด่นแบนไหม มันมัดเขาเอาเลยเนาะบวช ดีเสลกคือเห็นละมืดละบบนี้แดแทงแกงนะดิโดนอะวันละอะไรนะจองแล้วก็เอาอีกจองแล้วก็มาอีก มื่อนไลนี่หนึ่งมื่อนไลเพราว่อันนี้บกมแล้วที่ตาจริงเหรอยู่กระบอกบ้ากัน อยู่ไซ่เลยมีร้านซีซวันอ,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 อันนี้แหละคือนองแมงแดกๆพี่น้องอเสรษบเ,เส่ จะย่างไว้บ่เห็นได้เด้อว่าเด็กๆแม่นอีหยังล่ะก็แมงบงมานตุ้ั่งเพนเพิ่นของคับคืวนี่ใส่นั่งเพนก็บ่เห็นมาเนาะหท่ไผ้ะ โอ้ไฮทงไม่ถอเทไปไปทำอะไรไม่ร้อนหัวล้านฮึเมี่ยงบกใช่ใช่

โอ้ยนี่หคักไวตัเต็มงนี่มาอ้ารอ่ายอีน เป็นสายอยู reveal, 是是 like. si this, ng, ่ที่จริงมันก็ลายอยู่เเด็กเอย่าันสกนี่นี่ไงนี่นี่โอ้ทั้งบงทั้งเด็กๆีตลาดเราก็วาองสามเอายังบุ้มัดด้นี่เต็มใ่โอ้บงพัดยาักแพัดยากวย คอยคอยจบเอาโอ้ยนุ่น่ะเฮ้ยติดสายติดสายตรงไนาเด็กเดะก็เดนขนอยกอนะไรหนิขยอ่อนอ่ฮึยจับวงนี้มาขวาเลยบ่ใช่ขวูอนาะขวูเห็นตัวเดี่ยวขวลาเลยบ่ขยันไม่ขวูตัวมันสูงกับบ่เอ้่ นี่คู่อะไรนี่คู่อะไรนี่ไงนีคู่อะไรฮะหันไปอ้าวหันไปอ้าวนี่แน่ๆนี่พอรึยังพอดึงโลกหนึงลงใครเลยพี่ชายเงี้ยเด็เต็มโคกขี้แม่ยังเด็กนีคู่ขอนนะเขาจะเอา